วันนี้จะมารีวิวเรื่องของหูฟังกันสำหรับนะครับนะ qkz ak หก Pro นะฮะจิ๋วแต่เสียงแจ๋วอย่างนี้นะ บอกได้เลย qkz ak หก Pro ไปดูพร้อมกันครับ คุณคุณครับนี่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 อันนี้นะออกมาแล้วนะ qkz ak หก Pro นะอ่าตัวนี้นะอ่านะก็เอาเลือกใส่ปั๊บนะคุณครับใส่ด้านนี้นะเอาใส่ปั๊บอ่าแล้ว อันนี้นะรับใส่ปุ๊บต่อ จะต่อจากตูดโทรศัพท์ หรือจะต่อจากตัวเสาการ์ดก็สามารถใช้ได้ อันนี้ผมต่อจากต่อตรงจาก ตูดโทรศัพท์เลยนะต่อจากตูดโทรศัพท์เลย ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินเสียงชัดไหมจากการที่ผมต่อ จากตูดโทรศัพท์ตรงๆเลย อันเนี้ย qkz ak หก Pro สำหรับ qkz นะครับ ak หก Pro ตะกร้านี้ตัวนี้ฟังเสียงชัดเจนมากจัดไปครับในตะกร้าได้เลย